มาแล้วครับของดีจากเสลภูมิส่งเข้าประกวดดาบดำปตททองทวีสวัสดีครับเอาสองประเด็นที่คนถามถามมาเอาคำถามแรกก่อนชนะนั่งหน้าแพ้นั่งหลังไอ้ประเด็นเนี่ยไอ้หนุ่ยไดโนเนี่ยแม่งแสบมันจุดประเด็นขึ้นมาที่จริงไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
อ่า ทำไมนั่งกระบะกลับมาวันที่แพ้วันนั้นที่ช่องเจ็ด
แค่ เออคือข้างหน้ารถนี่คนนั่งเต็มแล้วครับครับครับผมครับก็เลยได้นั่งหลังครับ
ครับ เออ
ไม่ใช่ชนะนั่งหน้า
เออ
<laughs> ไม่ใช่ชนะนั่งหน้าแพ้นั่งหลังครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็แฟนมวยถามมาทางแฟนเพจ Muaythai2000 ว่าอาการของเราเป็นยังไงบ้างแผลแผล
แผลก็
เปิดให้ดูหน่อย
หายดีแล้วครับ
อ่าก็บวมๆอยู่ตรงนี้นะ
บวมๆครับแต่ว่า
วันนั้นโดนไปตรงไหนบ้างครับ โดนตรงนี้แล้วโดนตรงไหนอีก
โดนแค่ ใช่ครับ แค่นี้ครับ
แค่นี้
ครับ
วันอาทิตย์นี้สำคัญมากถ้าแพ้หมายความว่าม้วนเสือกลับบ้านเลยถ้าชนะเข้ารอบสี่คน
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ทั้งที่ตอนแรกที่มาเนี่ยเราเป็นตัวเต็งชกไปชกมาทีมงานบอกเริ่มเกร็ง
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เคยชนะฉลามเสือมา
ใช่
แล้วแล้วมาเจออีกรอบนึงวันนั้นเกมเป็นยังไงจำได้ไหม
ก็เกมคู่คี่สูสีครับเราได้ลูกเดินและลูกขยันครับ
อือฮึ ครับ
ใช่ครับ
จากไฟแรกมาดูว่าเขาอะไรน่ากลัวบ้าง
จากไฟต์แรกก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าดูไฟต์ที่สองก็ มีลูกศอกแล้วก็ ขวางหน้าครับเพราะว่าเราเขาตัวสูงอยู่แล้ว
ฉลามฉลามเสือมีขวางหน้า
ใช่ครับ
มีศอก
ใช่ครับ
ตรงนี้
ไฟต์ที่แล้วครับดูไฟต์ที่แล้วครับ
อ่าอ๋อดูไฟที่แล้วไฟแล้วเขาชกกับใคร
ใช่ครับ เอ่อเดโซเล็ก
เดโชเล็ก
บอปอวลีรักษ์
ไฟเจอกับเรายังอาวุธไม่เยอะเท่านี้ป่ะ
ใช่ครับยัง
พอเจอเดโชเล็กดูว่าอาวุธเยอะขึ้น
ใช่ครับมี
ดูว่าแข็งขึ้นแกร่งขึ้น
ใช่ครับดีขึ้น
หนักใจไหมครับดูเขาพัฒนาขึ้นแบบนี้
ก็ไม่ครับไม่ครับ
เออ
ไม่หนักใจครับ
ก็คือหลักๆคือระวังสองลูกละขวางหน้ากับศอก
ใช่ ใช่ครับเพราะเราก็แก้ไปเหมือนกันครับ
เอาตรงๆเลยเราแพ้มวยทรงไหน
ก็ทรงฝีมือครับ
ฝีมือจัดๆรอบจัดๆถนัดซ้าย
ใช่ครับมวยซ้ายครับ
แล้วฉลามเสือใช่ไหม
ไม่ครับมวยขวาครับฉลามเสือครับ
เออ ทรงนี้กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
อดีตที่ผ่านมาใหญ่ๆแบบนี้เคยเจอใครบ้าง
ก็เยอะอยู่ครับจำไม่ได้ครับ
ไม่เคยสูงกว่าใครอยู่แล้ว
ใช่ครับเสียเปรียบรูปร่างตลอดครับ
วางเกมว่ายังไงบ้างครับไฟนี้ครับ
ก็ตามสไตล์ครับเดินเข้า ต่อยหมัดเตะขาครับ
ครับ ก็มีหนักๆประเคนให้เขา
ใช่ครับ
แล้วกันความสูงความยาวให้ได้
ใช่ครับ
วันนี้วันอังคารที่มาสัมภาษณ์ตอนนี้เหลือกี่โลครับ
ก็ประมาณสามโลสามโลครึ่งนะครับตอนนี้ครับใช่ครับ
อ่าฮะ ยังไม่ได้เริ่มทำใช่ไหม
ยังไม่เริ่มทำครับ
เริ่มซ้อมซ้อมเสร็จวันสุดท้ายวันไหนครับที่เบาๆแล้ว
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสก็เริ่มเริ่มเอ่อคือวันสุดท้ายที่หนัก
ใช่ครับ
แล้ววันศุกร์ก็เริ่มเบาๆแล้ว
วันศุกร์ก็คุ้มหนักครับวันพฤหัสก็เบาๆแล้วครับ
แต่น้ำหนักนี่ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมครับชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ไม่มีปัญหาครับร้อยยี่สิบเอ็ดครับไม่มี
ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์
ครับ
ตอนบ่ายต่ำสุดทำได้เท่าไหร่ครับ
ตอนบ่ายก็ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดครับ
สิบเจ็ด สิบแปดทำได้ปล่อยๆอยู่เท่าไหร่อ่ะ
อยู่ห้าสิบแปดห้าสิบแปดครึ่งนะครับ
อ่าฮะเอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับวันอาทิตย์นี้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เออไฟนี้ตั้งใจมากๆเนาะ
ครับผมครับฝาก ใช่ครับฝาก เอฟ ซี ดาบดำด้วยครับแล้วก็ เอฟ ซี ทีเด็ดเก้าเก้าด้วยครับ
ตอนนี้มองยังไงบ้างครับช็อตต่อช็อตหรือว่าถึงแชมป์เลย
ช็อตต่อช็อตก่อนครับ
ช็อตต่อช็อตก่อนนะ
ครับเพราะว่าไฟนี้ไฟสำคัญครับ
เออเมื่อก่อนที่เราชกชกแถวบ้านนอกเนี่ยมีใครรุ่นรุ่นเดียวกับเราบ้างที่มาอยู่กรุงเทพตอนนี้ สมิงเดชนอนวัดยิม
ใช่ครับ
แล้วมีใครอีก
แล้วก็มี
กบภูเขา
ใช่ครับฟ้าสยามครับแล้วก็
แล้วใครอีก อืม
จำจำไม่ได้แล้วครับ
กระดูกมวยนี่ถึงถึงสองสองร้อยไหม
ก็ถึงครับ
สองร้อยกว่าไหม
ครับมานี้ครับก็
สองร้อยห้าสิบได้ไหม
ครับ
เป็นกรุงเทพสักกี่ไฟ
กรุงเทพก็ประมาณ ยี่สิบได้ครับ
ยี่สิบไฟ
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราติดตามนะครับปูนเสืออาทิตย์นี้นะครับดาบดำ แพ้ไม่ได้อีกแล้ว
แพ้ไม่ได้ครับ
นะครับแต่ว่าผู้ที่จะให้คำตอบก็คือฉลามเสือคู่ชกของเขานะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปที่ค่ายนายกเอท่าศาลาครับแต่วันนี้มาเช็คฟิตแล้วนี่คือบทสัมภาษณ์ของดาบดำปตททองทวีครับ ขอบคุณครับ
เร็ว เร็วดิสามสิบแล้วดิ เร็ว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 เอาเร็ว เร็วดิสามสิบเอาเลย สอง สี่ หกแปด สิบคะแนน สอง สี่ หก แปด ยี่สิบแล้วยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก โอ้ย เอา เอา เตะขาเลย ทีบทีบ ทีบเลย เลย สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเก้ามาเลย เก้า สิบมา เร็ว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  เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วตั้งมา ตั้งมาตั้งมาเร็วเร็วอีบนได้ได้ เร็วดิ เลือกเอาเอาดิเอาดิ เอาเร็ว เอา เอาเอา ขึ้นมาเลยตีนน่ะ มามา แง่ๆดิขาจะสลัดดิ ขาขวาจะสลัด เอา สองมา สามเร็วดิ หาทิพย์ หาทิพย์เนาะ หาทิพย์เนาะ เดี๋ยวหา สอง สี่นะ หกแปดนะดิ สองแล้ว สี่เงี้ย หกแล้ว แปดแล้ว สี่ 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 หัวเรา นี่ทุกไฟเหรอ ทุกไฟ ตั้งแต่มาอยู่ทุกไฟนะ